ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาอัพค่าพลัง Antony สายหมุนนะครับผมโอเค Antony สายหมุนนะครับผมช่วงนี้ก็ มีข่าวอะไรก็ไม่รู้แมนยูแม่งอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ นะแต่ละคนโอเคมา Antony สายหมุน 93 นะฮะ 93 93เหรอ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ กระชากดีเหมือนกันนะ กระชากดีกระชากหายเหมือนกันนะ Antony นะตามสูตรนะครับผมจบสกอร์4ฮะ จบสกอร์4 Antony สายหมุน ส่งบอล4ก็ไม่ได้เยอะนะ คล้ายๆเฟรันตอเรสเลยอ่ะเอาจริงนะเลี้ยงบอล8ว่ะ เลี้ยงบอล8ว่ะ ครองบอลอ่ะนะ8อุ้ย ball control 91เลยว่ะ นะ ball control 91 dex 8ฮะ dex 8 speed ต้นแน่นอน dex 8อุ้ย93อุ้ย95โอ้โหเอาเรื่อง นะ power 8เหมือนกันนะ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับผมหมดแล้วนะ โอ้ได้93ครองบอลเนี่ยโอ้ทาบูทเลยผมว่าโอเคเลยนะ ความเร็วโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะไปนะครับผมโอเคเลยว่ะ นะสำหรับ Antony สายหมุนนะครับผม96นะฮะ ยืนได้ปีกยืนได้เป็นปีกจนทำประตูนะครับผมนะโอ้โหอุ้ย นะฮะ ball control 93เลี้ยงบอล91โอ้โห โอ้โหเจ๋มว่ะ เจ๋มว่ะ นะฮะ ความเร็ว89 speed ต้น95นะครับผมกระชากอีกแล้วนะ balance 90อีกต่างหาก กระชากอีกแล้วนะโอเค Antony สายหมุนวะมีป่ะ skill ไอ้ skill หมุนตัวแบบ Antony แบบ 2-3 รอบอะไรเงี้ย มีป่ะเหมือนจะเป็น skill อะไรวะ Sole Control หรือเปล่า แต่ Sole Control มันวุบเดียวอ่ะมันรอบเดียวแต่ที่นี่มัน 2-3 รอบนะครับผม โอเคประมาณนี้นะสำหรับค่าพลัง Antony เฮ้ยเป็นตัวที่น่าเล่นเลยนะจริงนะ overall มันไม่ได้เยอะนะแต่ stat ข้างในมันโคตรดีอ่ะ นะทั้งครองบอลทั้งความเร็วคือจัดเลยอ่ะ Antony นะครับผม skill ล่ะอ่ะ มี skill อะไรบ้าง มีปั่นโค้งนะ มีปั่นโค้ง skill ยิงว่ะมี skill เปิดบอลริมเส้นด้วย นะ skill ยิงมี 2-3 skill นะครับผมเจมฟุบเล็บ นะโอเค ประมาณนี้ละกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.